ในแนวการดำเนินการเนี่ยในปี 64 เนี่ยเป็นพวกโอไมครอน นะครับในระยะเวลา 21 สัปดาห์นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงปัจจุบันนี้21 สัปดาห์ 21 สัปดาห์เนี่ย ปี 64 เนี่ยเสียชีวิตไป 695 คน ปี 67 เสียชีวิตไป 121 คน ปี 68 เนี่ยเสียน้อยมาก คือปีนี้เนี่ย 31 คนนะอัตราการป่วยและเสียชีวิตแค่ 0.02 เป็น สายพันธุ์ XEC เป็นลูกหลานโอไมครอนเนี่ยมันติดง่ายนะมันติดง่าย แล้วก็หายเร็วยามีพร้อมนะครับเวชภัณฑ์อะไรต่างๆไม่มีปัญหาพร้อมเพียงแล้วก็ ไม่มีนโยบายให้ปิดโรงเรียนนะแต่ให้มีการคัดกรองตรวจสอบ นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่ามันติดง่ายแต่ไม่อันตรายแต่ให้ระวัง 608 เด็กนะครับช่วงนี้ที่จะเป็นกลุ่มที่เสียชีวิต โอเคครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ